ไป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 
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตาย
ไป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 
พี่ใช่
รอรอรอ
อ้าวพี่จะไปอีกแล้ว
นั่งรอ
ยังไงวะคนหลาดยังไงวะ
ไอลิไอลิยิ้มหน่อย
ไอลิจ้า
เข้าไปไหมลูก
ไอริไม่ยิ้ม
ยิ้มหวานหน่อยแล้ว ยิ้มหวานหน่อยแล้ว ไอลิ
ไอลิ
ไอลิเก๊
<laughs> นี่รักหรือไปเล่นวิ่งไล่จับเนี่ย เฮ้ยเกณฑ์มีสาวมากอดนะเราอะ
น่ารักมากลูกลำ ไหนไหนลูก